สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขโดยอ้างอิงจากสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัว เพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางงวดประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2568 แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะแอดได้ให้แนวทางไว้ที่เด่น 3 และรอง 4 นะคะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่น 3 ที่แอดวิเคราะห์ให้ไปนั้นนะคะ ก็ไปตรงกับ 2 ตัวบนของนอยปกตินะคะ เพราะว่าผลรางวัลออก 03 ค่ะ ส่วนเลขรอง 4 สำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่หลายนอยนะคะ นอยแรกที่เข้าก็คือนอยเฉพาะกิจค่ะ และเลขรอง 4 ก็ยังจะไปตรงกับ 2 ตัวบนของนอยพิเศษนะ และนอยสุดท้ายก็คือนอย VIP ก็ยังจะมีเลขรอง 4 อีกเช่นเคยนะคะ ก็ถือว่าแนวทางในส่วนของเลขรอง 4 เข้าหลายนอยอยู่นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา แต่ยังไงแอดก็ต้องขอเน้นย้ำเสมอนะคะว่า ไม่มีใครรู้นะคะว่าผลรางวัลจะออกเลขตัวไหน แอดทำได้แค่เพียงวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลัง และประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาย้อนดูในส่วนของเลขเจาะนะคะ ที่แอดได้ให้ไว้เป็นแนวทางในงวดที่ผ่านมากันบ้างนะ ตัวเจาะตัวแรกที่แอดให้เป็นแนวทางนะคะ ก็คือเลข 2 4 นะ อันนี้ก็ไปใกล้เคียงกับ 2 ตัวบนของนอยพิเศษนะคะ และแนวทางตัวเจาะที่ 2 ก็คือเลข 4 5 นะ อันนี้ก็ใกล้เคียงอีกค่ะ แต่ว่าไปใกล้เคียงกับ 2 ตัวล่างของนอย VIP นะคะ ก็ถือว่าเลขตัวเจาะสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะคะ แม้ว่างวดที่แล้วจะไม่ตรงเป๊ะ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ ยังไงแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ ส่วนในส่วนของเลข 3 ตัวในงวดที่ผ่านมายอมรับค่ะ หลุดค่ะ หลุดหมดทุกตัวนะคะ ยังไงแอดก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ก็ได้แต่หวังนะคะว่าแนวทางของกลุ่มเลข 3 ตัวน่าจะมีโอกาสกลับมาเดินดีอีกครั้งนะ แต่สำหรับท่านใดนะคะ ที่นำแนวทางของแอดไปใช้แล้วโชคดี แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีจากใจอีกครั้งนะคะ แนวทางทั้งหมดที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง เลขเจาะ หรือว่าเลข 3 ตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเจตนาจะชักชวนให้เล่นการพนัน และไม่สามารถรับประกันผลใดๆได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสมนะคะ สุดท้ายนี้แอดขอขอบคุณจากใจค่ะสำหรับกำลังใจจาก FC ที่ติดตามกันมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ แม้ว่าบางครั้งแอดจะวิเคราะห์พลาดไปบ้าง แต่ FC ก็ยังให้กำลังใจแอดมาเหมือนเดิม กราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ในส่วนของแนวทางหวยลาวพัฒนา แอดได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะ เดี๋ยวยังไงแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หากท่านใดสนใจหรือว่าชื่นชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์นะคะ แอดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณา แอดจะขอบคุณมากๆนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังในทุกประการ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าแนวทางของฮานอยงวดประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2568 จะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2568
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ